เรื่องราวสะท้อนชีวิตคนนอกรีตในวิถีทางเถื่อน เหล็กหุ้มใจ รวมเรื่องสั้นอาชญานิยายผลงานจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง ละครคน เดชเป็นผู้ชายและเป็นผัวนางบุญนาพื้นเพอยู่ชนบทไกลเมืองหลวง มีอาชีพทำนาสองคนผัวเมียได้ชื่อเป็นชาวนาโดยเผ่าพันธุ์ไม่ใช่ขี้ทูดร้อยลิ้นร้อยเล่ห์ที่รักชาวนาหรืออยากจะเป็นชาวนาเพื่อย่ำสันหลังของพวกเขามุ่งสู่อำนาจในอันที่จะสร้างตีนให้กับเมล็ดข้าวแลกน้ำเงิน สองคนผัวเมียทำนามาตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันและยังไม่มีลูกกระทั่งได้ลูกชายชื่อไอ้ขอนมาคนหนึ่งแทนที่จะมั่งมีสีสุขก้าวหน้าเหมือนพ่อค้าข้าราชการและนักการเมืองในเมืองแต่กลับจนลงกระทั่งต้องเอาที่นาไปไว้กับธนาคารโดยถูกต้องตามกฎหมายเมื่อลูกชายคนแรกอายุได้5 ขวบ ขณะนี้ฝ่ายเมียก็ท้องโยทำท่าจะให้กำเนิดทารกอีกคนแล้ว ขณะที่ข้าวเปลือกผลิตผลปลายทางขายต่ำกว่าราคาประกันมาโดยตลอดสองคนผัวเมียจึงกล้ำกลืนขายที่นาไปเช่านาทำกันตามวิสัยชาวนาหลังฉลองเมืองรัตนโกสินทร์200 ปีเพื่อเลี้ยงดูลูกชายอีกคนที่คลอดออกมาชื่อไอ้เข็มยังขมักเขม้น2 ปีต่อมาเดชเริ่มคิดหนักจนต้องถามตัวเองเพราะความโง่อยู่เสมอๆว่ามันยังไงกันแน่วะสองคนผัวเมียพร้อมกับควายเช่าตัวหนึ่งช่วยกันคลาดไถหว่านดำปลูกข้าวเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดทั้งคนทั้งควายกว่าจะได้เห็นลำต้นสีเขียวขจีดาระดาเต็มทุ่งจนร่วงมาถึงวาระแตกรวงเหลืองอารามสองคนผัวเมียก็เหน็ดเหนื่อยกันอีกพักเพื่อเก็บเกี่ยวรวงทองนั่นไปขายทั้งปลูกทั้งปั้นเกี่ยวเก็บและขายกับมือที่โรงสีข้างบ้านไงคนอื่นมันรวยวะ เดชแม้จะโง่ที่ไม่อาจหาคำตอบในเรื่องนั้นได้แต่เขาย่อมไม่โง่จนถึงขนาดยอมปลูกข้าวขายข้าวแล้วไม่มีข้าวให้ตัวเองกับลูกเมียกินหรอกเดรัจฉานมันยังไม่ยอมอดตายดังนั้นสี่ชีวิตพ่อแม่ลูกจึงหักใจทิ้งถิ่นเกิดมุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงเหมือนอีกนับหมื่นนับแสนชีวิตที่ไม่มีทางเลือก เมื่อเข้ากรุงในระยะแรกต้องประสบความยากเข็ญกินนอนไม่เป็นที่เป็นทางไปก่อนเป็นเดือนค่อยมาได้บ้านเช่าโกโลโกโสในสลัมซึ่งอยู่เกือบสุดซอยหมู่บ้านจัดสรรราคาล้านบาทเศษ ช่วงนั้นประจวบกับภายในซอยจัดให้มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างส่งคนเข้าออกในซอยหมู่บ้านเดชซึ่งเป็นคนหางานหาเงินปานเครื่องจักรจึงติดต่อเช่ารถไว้ได้คันหนึ่งแต่ก็ต้องเสียเงิน 5,000 บาทซื้อเสื้อประจำคิวก่อนจึงจะสามารถวิ่งรับผู้โดยสารได้เดชนำความนี้ไปปรึกษากับนางบุญนาหาลู่ทางซึ่งนางบุญนาก็รับอาสาขึ้นไปบ้านหากู้เงินเขามาเสียค่าเสื้อตามธรรมเนียมและนับแต่นั้นมาสี่ชีวิตจึงได้บรรเทาความลำเค็ญลงเป็นลำดับ ส่วนบุญนาเองหล่อนหาได้อยู่เลี้ยงดูสองลูกชายตามปกติไม่คงเปิดร้านขายน้ำแข็งใสอยู่บริเวณข้างคิวรถตัวเป็นเกลียว ทั้งคู่ขยันขันแข็งออมทรัพย์ไว้ส่งลูกชายคนโตเข้าโรงเรียนเหล่านี้ได้พลิกความหวังที่คิดสร้างอนาคตเพื่อตนเปลี่ยนเป็นเพื่อลูกๆด้วยสันดานบุพการี ในปีต่อมาบุญนาได้ให้กำเนิดบุตรหญิงอีกคนหนึ่งจึงหยุดพักด้านการค้าขายตามฐานะแม่ลูกอ่อนซึ่งมีผลให้รายได้ทั้งครอบครัวตกต่ำลงบ้างกระนั้นเดชก็ชดเชยด้วยการทำงานหนักยิ่งขึ้นเพราะตามปกติเดชจะเลิกให้การบริการรับส่งลูกค้าในซอยประมาณ สองทุ่มครึ่ง เพื่อเข้าบ้านกินอาหารเย็นพร้อมลูกเมีย เขาขับรถจักรยานคู่ขาบริการล่วงเวลาไปเลิกเอา 4 ทุ่มหลังจากลูกๆกลับหมดแล้วเพราะภาระที่มากขึ้นนั่นเอง คืนนี้เดชเลิกรถตามปกติบุญนาออกไปรับหน้าผัวรักเช่นเคยแล้วกุลีกุจอยกสำรับกับข้าวคอยท่าเดชอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแวบไปดูลูกสาวที่นอนอยู่ในเปลหลับปุ๋ยปากน้อยยังคาบขวดนมอยู่เขาเอื้อมมือกล้านเกลี่ยมไปแตะแก้มบางใสของลูกน้อยแต่เบามือดวงตาส่อความทรหดบึกบึนปรากฏแววปราณีริมฝีปากหนาขมุบขมิบเสียงเบานุ่ม พ่อจะตั้งชื่อหนูว่าเขียดนะลูก ลูกเป็นผู้หญิงนะพี่ทำไมพี่ไปตั้งชื่ออย่างนั้นนางบุญนาเมียสาวขานมาจากประตูหน้าห้องก็มันคล้ายกันดีขอนเข็มแล้วก็เขียดไงล่ะ สองผัวเมียยิ้มให้กันก่อนพากันออกไปนั่งกินข้าวที่บุญนาจัดเตรียมไว้แล้วคืนนี้เดชกินข้าวได้จานเดียวก็วางมือ ทำไมวันนี้พี่กินข้าวน้อยจังร่อนติงเบาๆขณะเก็บถ้วยจาน มาตอน 3 ทุ่มพี่กินข้าวต้มผัดไป2 มัดยังตื้ออยู่เลย คุณนายแกให้ตอนที่พี่ขับรถไปส่งลูกสาวแกยังมีอีกมัดหนึ่งนะพี่ใส่ถุงแขวนไว้ที่แฮนด์รถเดี๋ยวล้างรถเสร็จจะเอามาให้ขอบใจจ้ะพี่เธอตอบเรียบๆพลางเสริมต่อฉันอยากถามความเห็นพี่หน่อยเรื่อง ไอ้ขอนมันขอตังไปโรงเรียนเพิ่มเป็น5 บาทแล้วตอนนี้เองให้มันเท่าไหร่3 บาทจ้ะเอาข้าวไปกินกลางวันด้วยมันลบขอมา2 วันแล้วมันจะไปซื้ออะไรจะซื้อน้ำแข็งกินตอนเดินกลับจากโรงเรียนแต่ก่อนฉันขายของอยู่มันมากินที่ร้านไงพี่ให้มันไปเถอะอ๋อแล้วสมุดหนังสือซื้อให้มันครบหรือยังยังเลยฉันไม่กล้าทิ้งอีกคนเล็กจะเอาไปด้วยแดดก็ร้อนพี่เดชบึ่งรถไปที่โรงเรียนมันหน่อยนะ รับคำพร้อมกับลุกขึ้นลงจากบ้าน2 สัปดาห์ต่อมาช่วงสายวันหนึ่งขณะเดชจอดรถอยู่ที่คิวปากซอยรอบริการลูกค้ามีหนุ่มรุ่นซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคิวมอเตอร์ไซค์รับจ้างปรีมาหาเขา ส่งก้นซอยบ้านตาสุกหน่อยครับ เดชรับคำขยับขึ้นนั่งคล่อมอานรถแล้วเดี๋ยวช่วยจอดกลางซอยที่มีตู้โทรศัพท์ด้วยครับ จักรยานยนต์รับจ้างประจำซอยขับเคลื่อนไปบนถนนยังไม่สู้รีบร้อนนักเด็กหนุ่มผู้นั่งซ้อนท้ายพูดขึ้นมาลอยๆ ที่หลังตู้โทรศัพท์กลางซอยมีกอหญ้าอยู่ถ้าแหวกหญ้าออกจะเห็นเป้ใบหนึ่งเดี๋ยวพี่เดชไปส่งผมบ้านตาสุกแล้วกลับมาเอาเป้ใบนั้นไปให้ผมที่บ้านนะเดี๋ยวผมให้รางวัล100ทำได้ไหม เดชเอะใจไม่รับคำทันทีเพราะคำบอกของไอ้หนุ่มมีอะไรอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ก็ในเมื่อมันให้เขาหยุดรถที่ตู้โทรศัพท์นั่นในตอนแรกก่อนเข้าไปก้นซอยย่อมแสดงว่ามันจะลงไปหยิบถุงเป้นั้นด้วยตัวเองจู่ๆมาเปลี่ยนกระทันหันเป็นการว่าจ้างและให้ค่าตอบแทนเสียสูงลิ่วแสดงว่าถุงเป้ที่กอหญ้าหลังตู้โทรศัพท์คงมีความสำคัญหรือมีค่าหรือไม่ก็ต้องเป็นของผิดกฎหมายมันจึงเลี่ยงมาว่าจ้างเขาแทน ตกลงไหมพี่ เด็กหนุ่มเตือนโต้แรงลมจากด้านหลังพลันเดชขยับตีนเหยียบเบรกชะลอความเร็วเมื่อรถกระบะเล็กไม่ติดประทุนคันหนึ่งแซงขึ้นมาเลยไปหยุดขวางถนนเอาดื้อๆชายฉกรรจ์ที่นั่งอยู่ท้ายรถสามนายกระโจนผุงลงจากรถเดชรู้สึกตัวว่าผู้โดยสารของตนขยับร่างแต่ชายสามคนนั้นพรวดถึงตัวเสียก่อนนักบิดรับจ้างตระหนกงุนงงเมื่อสามชายนั้นทำการตรวจค้นตัวผู้โดยสารของเขาละเอียดยิบไม่พบสรรพสิ่งของผิดกฎหมายคนในนั้นด้วยหนึ่งในสามบัญชาคนหนึ่งลงมือตรวจค้นตัวเขาอีกคนหนึ่งกำลังสวมกุญแจมือให้กับหนุ่มกระทงนั้นโดยไม่มีการซักถามอะไรสักคำเดชเหงื่อท่วมกายโดยนับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเรื่องชวนตระหนก ตะวันยามสายสาดแสงจ้าว่าร้อนแล้วแต่ขณะนี้ดูเหมือนนักบิดรับจ้างจะร้อนกว่า ไม่พบอันใดที่ผิดกฎหมายจากตัวเขาอีกเช่นกันเอาตัวไอ้ดำไปขึ้นรถผมผิดอะไรหมวดไอ้หนุ่มครวญหรือของไปซุกไว้ไหนวะถามแทนคำตอบเสียงกระชากของอะไรผมไม่รู้เรื่องงั้นเข้าคุก จบคำพยักหน้าให้อีกสองชายฉกรรจ์ลากตัววัยรุ่นชื่อดังประจำซอยไปขึ้นรถยังไม่ปราณีปราศัยเดชไม่ล้างรอเขากระทืบคันสตาร์ทติดเครื่องรถเลี้ยวออกไปจอดที่คิวดังเดิมทันที พักใหญ่ข่าวจากปากต่อปากของบรรดาชาวบ้านกับนักบิดประจำซอยระบือไปทั่วทั้งซอยว่าไอ้ดำนักค้ากัญชาตัวฉกาจถูกตำรวจซิลไปแล้ว เดชเองพอรับรู้ว่าผู้โดยสารหนุ่มของตนคือนักค้ายาเสพติดชื่อดังเขาถึงกับรูลมหายใจยาวที่ลอดปากเหยี่ยวปากกามาได้ ทว่าถ้าเช่นนั้นในถุงเป้ที่กอหญ้าหลังตู้โทรศัพท์นั้นต้องเป็นกัญชาของไอ้ดำที่มันเอาไปซ่อนไว้สิ ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆต้องใช่ของที่ตำรวจถามถึงแน่ๆเขาบอกกับตัวเอง ตกลงเป็นอันว่าวันนั้นทั้งวันเดชครุ่นคิดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด แดดร่มลมตก ระยะช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเดชลืมเรื่องหนักสมองไปโดยอัตโนมัติเพราะต้องตลอดรับส่งผู้โดยสารจ้าละวันจบจนม่านฟ้าเปลี่ยนสีดำนั่นแหละเขาจึงได้พักดื่มน้ำแข็งเปล่า2 แก้วติดต่อกัน3 ทุ่มแล้วเดชไม่ได้รับส่งผู้โดยสารไม่ได้อยู่ที่คิวรถหน้าซอยหรือก้นซอยเขาอยู่ที่ร้านเหล้ากินเหล้าอยู่เพียงลำพังกักเดียวก็หน้าแดงชึ่งและพอยาสุดท้ายหมดแก้วกับกักที่กินเขาอัดบุหรี่ตามติดๆ3 อึกจึงไปชำระเงิน ฟ้าคืนนี้ทะมึนดำลมฝนโชยกลิ่นฝนวู่หวิวหมู่ดาวหลากหลายยังประดับประดาเกลื่อนจักรวาลแต่จันแรมมนมัวแต้มฟ้าเห็นเป็นเสี้ยวเล็กๆเสียงเครื่องยนต์แผ่เสียงทะลักจากถ้อยเสียสนั่นรูหูเดชนั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์ทอดตาเขม็งไปยังปากซอยอยู่อึดใจจึงกระทืบก้านคันเหล็กคันสตาร์ทติดเครื่องรถบิดเข้าซอยผ่านคิวปากทางอย่างไม่ใยดี ใกล้ถึงกลางซอยที่ตั้งตู้โทรศัพท์สาธารณะเดชใจเต้นระรัวเขาเขม้นตามองสองฝั่งถนนในเชิงสังเกตการดวงไฟโคมบนเสาสูงห่างจากที่ตั้งตู้โทรศัพท์สว่างเรืองเขาลดความเร็วลงก้อนเนื้อเท่ากำปั้นในทรวงเต้นถี่ยิบความพรั่นพรึงทางโถมรุนแรงตีนขวาซึ่งขยับเหยียบเบรกค้างเติ่งเขาไม่กล้าหยุดรถแม้บริเวณตู้สื่อสารทางสายล้างจากผู้คน พาหนะนักบิดรับจ้างผ่านเลยไปเดชพลูลมออกจากปากเป็นทางยาว โถ่เว้ย ทำไมแม่งปอดแหกนะวะ นักบิดรับจ้างด่าตัวเองก่อนตัดสินใจเลี้ยวรถกลับมาอีกครั้งเครื่องยนต์รถทำงานกระหึ่มประสาทหูโชเฟอร์กลับแว่วเสียงหนึ่ง พี่ไอ้ขอนมันขอตังค์ไปโรงเรียนเพิ่มเป็น5 บาท พ่อซื้อรองเท้าใหม่ให้ฉันคู่หนึ่งนะ พี่ลุงมากแกเร่งจะเอาเงินที่เรายืมแกมาเสียค่าคิวคืนนี้แล้วล่ะฉันบอกแกว่าสิ้นเดือนจะรวบรวมไปให้ฉันเองก็ต้องหยุดขายของเพราะไอ้เขียดมันยังเล็กอยู่ เดชเว้ยใครเห็นจะต้องเอารถคืนซะละหลานชายข้ามันจบมาหางานทำไม่ได้ข้าจะให้มันอาศัยหากินไปก่อนจนกว่าจะได้งานต้นเดือนหน้าข้าจะเอานะยังไงเองรีบติดต่อจัดหารถเร็วๆก็แล้วกัน กลางแสงไฟสว่างเรืองเดชเหยียบคันเบรกพลืดเขากัดริมฝีปากตัวเองอย่างแรงโดยไม่รู้สึกเจ็บพลางตั้งสแตนรถตวัดขาพ้นจากลักษณะคล่อมแล้วกลาดสายตามองไปรอบตัวเองหายใจหอบสองมือกำเกร็งก่อนจะตัดสินใจทันที รวดเร็วฉับไวร่างของเขาพรวดไปด้านหลังตู้โทรศัพท์คุกเข่าแหวกพงหญ้าพลวันอึดใจเดียวเขาก็พบถุงเป้พลันหลายสิ่งประดังใส่เขาเล่าระลอกคืนเดชเอื้อมมือสั่นเทาไปคว้ามันขึ้นมาความรู้สึกบอกตัวเองว่ามีสิ่งของบรรจุอยู่เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มมาแต่ไกลนักบิดรับจ้างสะบัดร่างก้าวปราดไปที่รถแล้วติดเครื่องตีจากบริเวณดังกล่าวทันที ตั้งแต่หัวค่ำถึงป่านนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเขียดลูกน้อยของหล่อนยังไม่หลับนอนร้องจ้าเป็นพักๆบุญนาวุ่นไปหมดจะปลีกตัวเข้าครัวทำกับข้าวก็ยังไม่ได้ตอน 2 ทุ่มเขียดหยุดร้องไปได้ครู่ใหญ่พอจัดแจงติดไฟตั้งข้าวเสร็จเขียดร้องกวนอีกสองลูกชายขอนกับเข็มพากันไปซุกซนที่ไหนหล่อนแทบลืมเห็นบ่นกันว่าหิวข้าวทั้งคู่พอหล่อนตั้งข้าวกลับไม่เห็นหัวลูกชายออกจากครัวเข้าไปอุ้มลูกคนสุดท้องปากร้องปอบและกล่อมพาเดินไปเดินมาอยู่ครู่หนึ่งจึงสงบเสียงแต่เนื้อตัวลูกเย็นเฉียบบุญนาเร่าร้อนหนักเลี้ยงลูกโตมา2 คนหล่อนไม่เคยเห็นอาการลูกเป็นเช่นนี้เลยหล่อนสู้ปลอบใจตัวอุ้มหนูน้อยเข้าไปดูข้าวที่ตั้งไว้ในครัวเวียนเข้าออกเดินไปมาเช่นนั้นกระทั่งสองลูกชายตึงตังวิ่งเข้ามาขอร้องบอกแม่มาแต่ไกลแม่ขอตัง2 บาท หล่อนอุ้มลูกออกมาจากครัวเอ็งจะเอาไปซื้ออะไรเดี๋ยวจะกินข้าวอยู่แล้วไม่ได้กินสักทีขอนบ่นทำหน้าม้อยหันไปมองหน้าน้องชายรองจากตนที่ยืนข้างๆไอ้เข็มมันจะเอาไปกินไอติม หล่อนกระพริบตาปริบก่อนหันไปหยิบเหรียญบาทหลังตู้เก็บเสื้อผ้าเก่าๆ2เหรียญยื่นส่งให้ เอาไปกินที่บ้านนะนี่ค่ำมืดแล้ว สองเด็กชายพยักหน้ารับพร้อมกับวิ่งลงจากเรือนไปหล่อนมองตามหลังลูกและมองถัดไปยังถนนปากทางเข้าบ้านซึ่งเดชเคยจอดรถล้างรถอยู่บริเวณนั้น ความสว่างจากแสงไฟบนเสาสูงเอื้อให้เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่หล่อนจ้องตามองจนหัวคิ้วมุ่นเข้าหากัน รถพี่เดชหรือเปล่า บุญนาถามตัวเองยิ่งพินิจยิ่งมั่นใจว่าเป็นรถที่ผัวนางขับขี่รับจ้างส่งคนในซอยแน่ก็ยิ่งแปลกใจ เอ้ากลับมาแล้วทำไมไม่เข้าบ้านหล่อนมีคำถามอีกสายตาชวัดกลับไปมองดูลูกสาวในอ้อมอก อึดใจนางขยับอุ้มลูกกลับเข้าไปในห้องบรรจงทอดร่างเขียดน้อยลงบนเปลดังเกรงจะตื่นแล้วจะหลดตีนถอยออกจากห้องลงจากบ้านดิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ที่ท่าร้อนลน แสงไฟฟ้าบนเสาสูงปากทางเข้าบ้านสว่างพอให้เห็นร่างของเดชก้มๆเงยๆอยู่ที่มอเตอร์ไซค์คู่ชีพบุญนาเอะใจเล็กน้อยขณะเดินเข้าไปหาผัวรักซึ่งวางมือจากการทำความสะอาดรถพอดีพลางเอ่ยลอยๆวันนี้ไม่ต้องล้างหรอกว่าเปื้อนแต่ฝุ่น เอ้าลูกๆกินข้าวหรือยัง ยังจ้ะพี่ไอ้คนเล็กเพิ่งหลับร้องกวนตั้งแต่เย็นกินข้าวกับปลายังเตรียมอยู่ในครัวอยู่เลยแต่มันคงไม่สบายอะพี่ตัวเย็นเฉียบเลย พรุ่งนี้ไม่หายค่อยพาไปหาหมอแล้วกันนาขึ้นไปดูกับข้าวเถอะเดี๋ยวพี่เอารถเก็บ บุญนาแอบถอนหายใจผ่าแผ่วก่อนพระขึ้นไปเดชจัดแจงจูงรถไปเก็บข้างๆเรือนพักสายตาชวัดมองไปยังเข่งใส่กับมะพร้าวใบใหญ่บริเวณใต้ถุนเรือนวิบหนึ่งจึงขยับขึ้นบ้านโดยมีสองลูกชายตะโกนไล่หลังตามมา 4 ทุ่มเศษสี่ชีวิตผัวเมียกับสองลูกชายนั่งล้อมวงโจ้ข้าวกินตามปกติครูใหญ่สองเด็กชายก็อิ่มแล้วลุกไปเข้านอนเดชเหลือบตามมองเมียรักเพราะรู้สึกผิดสังเกตที่หล่อนเงียบงำยังไม่เคยเป็นบุญนาเองคืนนี้หล่อนไม่รู้ตัวเองเช่นกันว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศอย่างที่เคยเป็นให้ผัวสงสัยแต่สิ่งที่หล่อนรู้เพียงแต่ว่าหล่อนกลืนอาหารมื้อนี้ยากเย็นเหลือเกินทำท่าว่าข้าวจะไม่หมดจานเอาเลยทีเดียว มื้อนี้ยังเป็นอะไรไปพี่เห็นซึมๆไม่พูดไม่จาเลย เดชหลุดคำหล่อนช้อนตามมองผัวแวบหนึ่งตอบแผ่วเบา ฉันสงสารพี่อ่ะพี่ลำบากอยู่คนเดียวเลยอยากขายของบ้างก็ไม่มีใครเลี้ยงไอ้ตัวเล็กพี่ยังไม่ได้บ่นสักคำนี่หว่าแต่ฉันรู้ว่าพี่เหนื่อยแล้วก็ หล่อนชะงัก แล้วอะไรพูดมาเถอะ พี่เดชคงไม่สบายใจนักเรื่องอะไรเองคิดมากหรือเปล่าบุญนาถอนหายใจลึกๆรู้สึกหดหู่สมเพชความเป็นอยู่ของครอบครัวเป็นกำลังอึดใจจึงกล่าวอย่างระมัดระวังถ้อยคำพี่เดชหารถใหม่ได้หรือยัง ฉันคิดว่าคงยังแต่ก็อดถามไม่ได้เพราะฉันภาวนาเอาใจช่วยอยู่ เดชเปลี่ยนสีหน้าขรึมลงโคลงศีรษะไปมาคล้ายเหนื่อยหน่ายสองตาเขาจ้องมองบุญนาซึ่งพาให้หล่อนอดหวั่นไหวไม่ได้ เองอย่ากังวลนักเลยนะพี่จะพยายามหาเงินสัก 3,000 ไปวางดาวรถเขามาขี่ให้ได้มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะพี่นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วลุงมากคงมาทวงเงินเราอีกเอาเถอะนะเดี๋ยวเรื่องนี้พี่หาทางพูดกับแกเองส่งดอกให้แกก่อนสักเดือนถ้าเราไม่มีจริงๆก็ได้นี่น่าเดือนเดียวเอง จบคำเดชขยับลุกขึ้นไปจุดบุหรี่สูบบุญนากระวีกระวาดเก็บสำรับกับข้าวเข้าครัวตามหน้าที่3 วันต่อมาภายในหมู่บ้านจัดสรรปรากฏเสียงซุบซิบจากปากสู่ปากจากปากซอยถึงกลางซอยและก้นซอยจนข่าวแพร่สะพัดขยายกว้างไกลออกไปทุกทีโดยเฉพาะบริเวณปากซอยอันเป็นจุดตั้งคิวรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างต่างรู้กันดีว่าเดชค้ากัญชา อีก 3-4 วันต่อมาเดชถูกเจ้าของรถยึดรถคืนให้หลานชายขับขี่แทน2 สัปดาห์ถัดมาชาวบ้านภายในซอยก็รู้เพิ่มว่าเดชค้ากัญชาผลิตผลจากการทำธุรกิจค้ากัญชาของเดชช่วยให้ฐานะทางครอบครัวดีขึ้นเรื่องนี้บุญนารู้เห็นโดยตลอดแต่หล่อนไม่เคยปริปากตำหนิผัวที่ประพฤติตนดังกล่าวเพื่อลูกๆชีวิตจะเลวบัดซบก็ช่าง เดชสามารถส่งคืนเงินกู้ลุงมากได้มีหนำซ้ำยังพอเหลือเก็บไว้ดาวน์รถมือสองได้เกือบ1,000 บาท วันหนึ่งหลังลูกๆเข้านอนแล้วเดชนอนวาดวิมานฝันให้เมียรักได้รับรู้ไว้สวยหรู ขอเวลาพี่2 เดือนเท่านั้นเราก็เป็นไทยแล้วไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครอีกทั้งยังมีรถขี่ของเราเองหลังจากนั้นพี่จะเลิกขายเลิกสูบเด็ดขาดตอนนี้คนมันดูถูกหาว่าเป็นไอ้ขี้ยาขี้ทูดช่างมันวันหนึ่งเรามีรถมีเงินขี้คลานจะมาเป็นมิตรกับเราส่วนเองอยากลงทุนขายของก็เอาพออีเขียดมันตั้งขายได้แล้วเราก็จ้างเขาเลี้ยงตอนเย็นเขาไปรับกลับทางไอ้เข็มเดี๋ยวพี่อาจส่งเข้าโรงเรียนบ้างเห็นออดๆอยากไปโรงเรียนอยู่แล้วพี่ไม่กลัวถูกจับเหรอหล่อนพึมพำสีหน้ากระอักกระอ่วน เราไม่ได้ขายหวังร่ำรวยหรือคิดขายเป็นอาชีพนี่หว่าเดชปลอบในตาหลีปลือแต่ตำรวจเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกพี่เองมันกลัวไม่เข้าเรื่องนอนเถอะนะ บุญนาสงบคำพลิกใบหน้ามองไปทางสองลูกชายน้ำตาทังทนในอกขมุบขมิบปากลำพันเบากริบ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกได้โปรดเมตตาครอบครัวลูกด้วยเถิด เดือนเศษท่ามกลางธุรกิจค้ากัญชาและมั่วสุมเสพกัญชาของเดชกับพรรคพวกคอเดียวกันเริ่มปรากฏเพศภัยกลายกล้ำเข้าใกล้ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเที่ยวเข้าเที่ยวออกภายในซอยหมุนเวียนเปลี่ยนเวลาเสมอ บรรดาพรรคพวกคิวรถหลายคนที่สงสารครอบครัวเดชพร่ำเตือน ตอนนี้ตำรวจเข้ามาในซอยเราถี่ขึ้นแล้วนะเว้ยเดชจะทำอะไรก็ให้มิดชิดระมัดระวังบ้าง ไอเดชมึงนี่ชักจะดังเหมือนไอ้ดำแล้วนะเมื่อคืนจ่านงมาถามที่คิวนี่เขาถามรูปร่างหน้าตามึงถามบ้านช่องห้องหอมึงหมดทางที่ดีนะมึงเลิกดีกว่าวะเดี๋ยวลูกเมียลำบากกูว่าถ้ามึงขายมึงก็ขายอย่างเดียวก็ได้นี่ว่าแล้วขายเฉพาะกลางวันจะได้รู้ใครเป็นใครนี่มึงขายไม่เลือกคนไม่เลือกเวลาระวังเถอะเลือกไปขายสายตำรวจเข้าเราจะซวย พวกในหมู่บ้านเขาร้องเรียนตำรวจว่าบ้านเขาถูกขโมยขึ้นเขาโทษแก๊งกัญชาในซอยทั้งนั้นละมึงรู้ไหมเนี่ย เหล่านั้นคือข่าวและความหวังดีของเพื่อนร่วมอาชีพที่บอกกล่าวตักเตือนเดชเขาพยักหน้ารับรู้แต่ใจนั้นบอกตนเองเสมอ ขอให้กูเก็บเงินดาวน์รถไว้ขับขี่รับจ้างสักคันก่อนเถอะวะเลิกแน่ ค่ำคืนนี้บุญนาตั้งตาคอยผัวรักเหมือนเช่นทุกคืนหล่อนจัดหาข้าวปลาให้ลูกๆกินตลอดจนเข้านอนก็ออกไปเดินเตร่อยู่หน้าบ้านมองดูบ้านเรือนข้างเคียงทยอยกันปิดฟืนไฟเข้านอนอยู่พักใหญ่จึงขึ้นบ้านไปดูลูกสาวคนเล็กด้วยอาทร ครู่เดียวอดกลับลงไปเตร่อยู่หน้าบ้านอย่างเดิมไม่ได้จนดึกดื่นค่อนคืนล่วงไปเดชยังไม่กลับบุญนานั่งพิงประตูพลอยหลับยังไม่รู้ตัวเสียงเขียดลูกสาวคนเล็กร้องเจ้าตอนใกล้รุ่งปลุกหล่อนบุญนาปลาดเข้าไปในห้องสองแขนสอดเข้าใต้เบาะลูกอุ้มขึ้นจากเปลเดินไปเปิดหน้าต่าง โอ้สว่างแล้ว นางอุทาน อึดใจบุญนาอุ้มลูกออกไปยืนตรงหน้าประตูทอดสายตามองไปยังปากทางเข้าบ้านมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่งปลาดเข้ามาจอดนักบิดหนุ่มตั้งสแตนรถได้ก็ก้าวดิ่งเข้ามาหาหล่อนบุญนารู้สึกสังหรณ์ใจว่านักบิดประจำซอยรายงานชัดเจน พี่เดชถูกจับไปแล้วล่ะพี่สาวเขาสั่งให้มาบอกบุญนาตกใจแทบสิ้นสติหล่อนยืนตัวแข็งทื่อคิ้วขมวดเข้าหากันในตาเบิกกว้างค้างเติ่งขณะก้มมองลูกสาวในแขนถามเสียงกระเส่า เมื่อไหร่แกถูกจับตอน2 ยามบังเอิญผมอยู่บนโรงพักพอดีแกให้บอกพี่สาวว่าห้ามไปเยี่ยมแกสั่งเด็ดขาดเลยนะให้เอาลูกคนโตไปฝากย่าเลี้ยงแล้วนี่จดหมายพี่ จบคำนักบิดหยิบกระดาษซองบุหรี่สภาพยับยุยี่ให้หล่อนรับไว้ ขอบใจจ้าเสียงไม่วายสั่นผมไปแล้วครับพี่จ้า หนุ่มนักบิดรับจ้างผละไปแล้วบุญนาถอยกลับเข้าห้องวางลูกสาวลงในเปลแล้วแกว่งไกวเปลครู่หนึ่งจึงคลี่จดหมายที่คล้ายถูกขยุ่มออกอ่าน นาเลี้ยงลูกให้ดีนะเงิน1,000 กว่าบาทอยู่ใต้ที่นอนเอาไอ้ขอนไปฝากย่ามันเลี้ยงเองจะได้เบาแรงแล้วก็ที่ก้นเข่งใส่กาบมะพร้าวใต้ถุนบ้านมีกัญชาอยู่ถุงหนึ่งเอาออกไปทิ้งซะจำไว้อย่าไปเยี่ยมพี่เด็ดขาดหากินเลี้ยงลูกเอาขอให้เองกับลูกของเราโชคดี3 เดือนพี่จะไปหารักลูกเมียมากเดช อกเอ่ย บัดนี้เหลือหล่อนผู้เดียวร่างนั้นเดินคล้ายสิ้นกำลังไปหยุดยืนที่หน้าต่าง ทอดตาเมื่อมองไปเบื้องนอกอากาศยามอรุณเย็นยะเยือกสายลมโกรกกลูเกลียวประทับฝาบ้านและบานหน้าต่างดังตึงตังแต่หล่อนคล้ายได้ยินเสียงโหยคลางผะแผ่วและซึมเศร้าวังเวงจากที่ไกลตาหล่อนออกไปก็ถึงกับสะอื้นล่ำไห้เพียงลำพัง โถพี่เดช นางผู้รับรสขมของชีวิตคร่ำครวญ รุ่งอรุณวันนั้นเป็นอดีตดุจลอยทรายปลายหาดดุจการรับรู้เรื่องเศร้าของชาวบ้านแต่ไม่ได้เลือนไปจากใจหล่อน บุญนาจัดการนำลูกชายคนโตไปฝากแม่ผัวเลี้ยงดูที่บ้านนอกแล้วหอบลูกสาวคนเล็กกับลูกชายคนรองกลับมาทำมาหากินเลี้ยงลูกๆและตัวเองคอยผัวตามประสาแม่ลูกอ่อนได้ 2-3 สัปดาห์ ภาวะกับภาระถึงที่สุดกระหน่ำซ้ำสาวลูกสามเหมือนสิ้นปราณีเงินค่ากัญชาของเดช1,000 กว่าบาทซึ่งหล่อนเจียดให้แม่ผัวไว้ใช้เลี้ยงดูลูกชายคนโตไป500 บาทเหลือกลับมากรุงเทพ400 กว่าบาทนำมาลงทุนแบบค้ากินทุนเลี้ยงลูกสองคนตามเวลาดังกล่าวร่อยหลอลงจากนี้ไปหล่อนจะทำประการใดคิดอยากรับจ้างทำงานสารพัดก็มาติดลูกอ่อนกับลูกชายคนรองวัย4 ขวบซึ่งไม่อาจทอดทิ้งได้ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายรายวันตลอดถึงค่ากับข้าววันต่อไป ขณะที่ครอบครัวของหล่อนถึงทางตันใกล้หายนะกับมีกลุ่มบุคคลกลุ่มใหญ่คิดก่อการปฏิวัติยึดอำนาจยิงกันสนั่นหวั่นไหวกลางเมืองหลวงบุญนารับรู้เรื่องราวจากเพื่อนบ้านแล้วก็ลืมไปด้วยเหตุว่าเรื่องไม่มีที่จะกินไม่มีที่จะอยู่อาศัยของหล่อนกับลูกสำคัญกว่า หลายวันต่อมาขณะหล่อนนั่งเป็นทุกข์กังวลอยู่บนเรือนเข็มลูกชายคนรองตะโกนจากใต้ถุนเรือนและคนเสียงร้องจ้า แม่ แก้วตามตีน สัญชาตญาณแม่บุญนำพรวดลงจากเรือนตรงไปหาลูกชายพบว่าถูกเศษแก้วบาดใต้เท้าเลือดโชกก็ผวาผวังพลันสายตาเหลือบไปเห็นเข่งบรรจุกาบมะพร้าวใบใหญ่เข้าโดยบังเอิญก็คิดถึงคำบอกตามจดหมายที่เดชเขียนถึงหล่อนผุดวาบ ที่ก้นเข่งใส่กาบมะพร้าวมีกัญชาอยู่ถุงหนึ่งเอาออกไปทิ้งซะ หล่อนกระพริบตา3 ครั้งชั่งใจอยู่วิบเดียวก็พาเข็มขึ้นบ้านไปทำความสะอาดแผลใส่ยาแดงเป็นที่เรียบร้อยจึงลงไปข้างล่างอีกครั้งเป้าหมายอยู่ที่เข่งใบนั้น หล่อนจัดแจงเทกาบมะพร้าวออกสิ่งที่สะดุดตาหล่อนก็คือถุงพลาสติกขนาดใหญ่ที่ได้รับการผูกมัดไว้อย่างดีใต้มะพร้าวบุญนาก้มลงหยิบถุงนั้นเดินขึ้นบ้านทันควัน เรื่องราวอันเจ็บปวดจากบทเรียนไม่อาจช่วยหรือบันดาลให้คนทุกทนกับความจนหลาบจำได้ตลอดเวลาบุญนารับตำแหน่งแม่ค้ากัญชาประจำซอยแทนผัวด้วยความจำใจสัปดาห์เดียวก็ถูกจับพร้อมกัญชาของกลาง เสียงระฆังบนสถานีตำรวจดังเป็นคู่8 ครั้งบุญนาไหวร่างเงยซีกหน้าที่ซบอยู่กับซีกลงตารางขึ้นใบหน้าอันชุ่มโชกน้ำตาบัดนี้แห้งเหือดแล้วแลอิดโรย นายตำรวจยศร้อยโทท่านหนึ่งก้าวยาวๆไปหยุดหน้าซีกลงตาราง นางบุญนาออกมาพบร้อยเวรด้วยสิบเวรยศจ่าในสิบเรียกหล่อนร่างสมๆผมเผ้าเป็นกระเซิงขยับลุกไปยืนขยับผ้าถุงสองมือเกาะซี่ลูกกรงเหล็กเบื้องหน้านายตำรวจ หมวดตั้งข้อหาเธอมีกัญชาไว้ในครอบครองนะ จ้ะแล้วลูกๆฉันละจ้ะสารวัตรอนุญาตให้เอาเข้าไปเลี้ยงดูได้แต่เธอต้องพยายามติดต่อให้ญาติมาเอาเด็กออกไปให้เร็วที่สุดนะเธอก็รู้อยู่ว่าที่นี่เด็กไม่สมควรอยู่จ้ะ หล่อนรับคำทั้งยังอยากจะเสริมต่อ ฉันรู้ค่ะผู้หมวดเพราะฉันเป็นแม่ของมัน แต่ก็ได้แต่พูดในใจ นายตำรวจหนุ่มเดินจากไปพักหนึ่งผู้ช่วยสิบเวรได้อุ้มทารกหญิงกับจูงมือเด็กชายวัย4 ขวบไปยืนคอยสิบเวรไขกุญแจประตูห้องขังผู้ต้องขังนับสิบที่แออัดอยู่วิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ แม่ครัวผู้รับหน้าที่จัดทำอาหารให้ผู้ต้องหาในตารางเดินทิ้งก้นฉับๆไปดูยอดผู้ต้องหาบนกระดานดำผู้ช่วยสิบเวรร้องบอกนายอิมช่วยจัดเผื่อเด็กสองคนด้วยนะนางสะบัดหน้าบ่นไม่รู้จะเอาเข้าไปเลี้ยงทำไมบุญนาได้ยินหล่อนรู้สึกกลืนน้ำลายลงคอยากเย็นนักเสียงผู้ต้องหาชายตะโกนไปจากท้ายห้องทึมทึบ นายอิมขอน้ำปลาถ้วยหนึ่งด้วยครับนางโต้กลับทันควันยัดหาน้ำปลายังกับเป๊ปซี่สิบเวรยศจ่าละความสนใจเหตุเบื้องหน้าไปจับตาแนวกับข่าวหนังสือพิมพ์ซึ่งรายงานการควบคุมตัว4นายพลเอกข้อหากบฏชนิดติดพัน เวลา 18:50 น.รถตู้นิสสันสีขาว2คันหมายเลขทะเบียน9ยยักษ์4848กทมและหมายเลขทะเบียน8ยยักษ์7419กทมก็วิ่งมาจอดตรงหน้าบันไดขึ้นกองกำกับการ1สันติบาลสถานที่ควบคุมผู้ต้องหากบฏจากนั้นอาหารชั้นดีจากภัตตาคารชั้นเยี่ยมก็ถูกลำเลียงขึ้นไปส่งสรรพอาหารเลิศรสทุกจานมีพลาสติกสีขาวคลุมไว้เรียบร้อยกระทั่งเตาอั้งโล่แก๊สสำหรับต้มน้ำประกอบอาหารชุดสุกี้ยากี้ก็ยังมีและยังตามมาด้วยถังขนาดใหญ่ใส่อุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกพร้อมสูทสีน้ำตาลเข้มซึ่งคาดว่าเตรียมมาให้พลเอกเกรียงศักดิ์สวมใส่เวลาขึ้นศาลไล่หลังขบวนลำเลียงอาหารปรากฏเบนซ์สีตะกั่วหมายเลขทะเบียน8คควาย9999กทมจอดเทียบคุณหญิงวิรัชชมนันท์พร้อมด้วยบุตรหญิงชายก้าวลงจากรถเดินขึ้นไปชั้นบน 8:30 น.แม่ครัวผู้รับจัดทำอาหารให้ผู้ต้องหาทางโรงพักยกถาดข้าวราดแกงซึ่งวางซ้อนกันอยู่ประมาณ3ถาดมาส่งที่ประตูหัวหน้าคนตารางฝ่ายชายออกไปรับถาดมาแจกจ่ายคนละจาน ใครอย่าเกินนะเว้ยเอาเฮ้ยแกงเผ็ดทั้งนั้นแล้วเด็ก2คนจะกินยังไงยกไปให้ห้องผู้หญิงก่อนนะ เบื้องหน้าสาวลูกติดแม่ค้ากัญชามีข้าวราดแกง3จานวางอยู่เด็กชายเข็มขยับเข้าไปมองอาหารบนจานแล้วทำหน้าย่นเปล่งภาษาบริสุทธิ์ แม่เผ็ด บุญนาดึงลูกชายเข้ามากอดไว้แนบอกมือขวาลูบไล้ศีรษะลูกชายแต่เบามือสองดวงตาเศร้าซึมสิ้นหวังมองดูลูกเขียดน้อยในเบาะพลางกัดริมฝีปากตัวเองจนเจ็บแปลบ